สำหรับวันนี้ครับจะพาไปทำ fight นะครับผมแล้วกูเปลี่ยน map อีกแล้วอ่ะ ครั้งที่แล้วก็เป็นเทนครั้งนี้ว่า <laughs> Rider Blox อ่ะ โอเคนะครับสำหรับ วันนี้เราจะไปทำ fight ไอเชี่ยกลายเป็นอัลเฟนอกไอ้ทุกคนรู้ความลับกูหมดแล้ว <laughs> ขึ้นล่าง ไปรับ quest 2ที่ครับผมแบบนึง ขี่มอไซค์หน่อยสิพี่ขี่ <laughs> รับตรงนี้นะครับผมให้ตี พวกเนี้ย นะครับผม20 ตัวตัวกิกกี้เนี่ย20 ตัว แล้วหลังจากนั้นก็รับตรงนี้นะครับผม ให้เราไปตีอันเฟนอกนะครับผม ตรงนี้ ตรงที่โอดินเขาตีอยู่เนี่ย แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะเป็นตัวนี้ quest มันจะมีบอกแหละกดตรงเนี้ย question mark ขีดเนี่ยมันจะมีบอกให้ตีตัวไหนชื่อไหนเนี่ย นะครับผม นี่ตีตัวนี้นะ5 ตัวเนี่ย5 ตัว พอตีครบเสร็จก็จะได้โทรศัพท์ครึ่งบนครึ่งล่าง <laughs> ครึ่งบนครึ่งล่าง ได้โทรศัพท์โกกับโจมานะผมอันนี้โทรศัพท์โก อยู่ไหนวะ โทรศัพท์โจอยู่ไหนนี่โทรศัพท์โจ ตัวนี้โทรศัพท์โกนะ <laughs> ผมรวมกันเป็นโกโจ <laughs> อ่ะแล้วพอได้2อันเสร็จแล้วใช่ไหมครับไป ตีอันไฟนอก พวกซีรีส์ Rider Fight เนี่ยจะได้ Smart Serum ด้วยนะ หามาได้6อันนะแล้วก็มีวิธีนะผมมาตรงนี้แล้วเอา Smart Case ไปแลกนะผม4ต่อ1นะผมก็คือ4 Smart Case เท่ากับ1เซรุ่มนะ โอเคแลกเลยขาดอีก3อัน3 <coughs> แล้วก็มาตรงนี้ตามมานี่ ไปหามามินะครับผมมามิ <laughs> นี่นะผมแล้วก็กดไป ก็จะรวมเป็นซีกเดียวเนี่ยเอ้ยรวมเป็นอันเดียวนะผมโกกับโจแล้วก็รวมกันกลายเป็นโกโจนะผมแล้วเราก็จะมีโทรศัพท์ เซรุ่มโทรศัพท์อยู่นะ โทรศัพท์ที่ประกอบแล้วอยู่นี่นะผม เขาเรียกว่าไฟโมบายนะแล้วก็ smart serum หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้ไปหาอินุอินะครับผม อินุอิกลับมาก่อนเฮ้ยกูได้ยินเสียงใครแปลงร่างวะใครเข้าโลกกระจก นี่ครับผมอินุอินะครับทาคุมิ กด เรียบร้อยนะครับผม นี่ที่เราก็ได้เวลาลงรถ เค เป็นไง นะท่ามอไซค์ด้วยกดเลข1นะครับผม เพื่อเข้าโหมดต่อสู้แล้วกด C ครับ นี่ไง โอ้แล้วกด Final Right นะครับผมมันจะเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้นะว่าเป็นของไฟ หรือว่าจะเป็นของ ดีเคดเลย ถ้าเป็นของดีเคดการต่อสู้จะเป็นแบบดีเคดหมดเลยนะครับผม แล้วถ้าเป็นของไฟก็เป็นรูปแบบการต่อสู้ของไฟนะครับผมนำลองดูของไฟกัน ไฟเว้ยปกติเหมือนเรวคีเลยอะ skill คลิกขวา ฟันปกติมาดู E กัน แล้วก็ R Exceed the charge แล้วก็ V ครบแล้ว 75 V Control Attack Ladder Fire โป้ง ประมาณนี้แล้วกัน เอ้ยไม่ได้ปรับสุดว่ะ <laughs> ไม่ได้ปรับสุดนะ ไม่เป็นไร ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ก็แค่มาสอนวิธีทำเฉยๆนะ ทีนี้ก็จะได้ซีรีส์ไฟของดีเคทมาแล้ว กดคือร่างไงวะ กดตัว H <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้นะสำหรับใครที่หาทำไฟอยู่นะผม